วันนี้นะครับผมทางกลุ่ม ISUZU HATYAI มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสกลับมาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหลังจากที่เราห่างหายกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไปถึง สอง ปีในช่วงของโควิดนะครับ ซึ่งวันนี้ทาง Isuzu นครมอเตอร์เซลหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ของเราก็พร้อมที่จะให้บริการยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้บริหารของเราพนักงานแล้วก็ทีมที่ปรึกษาการขายอยากถือโอกาสตรงนี้ได้เลี้ยงโอกาสได้ถือโอกาสตรงนี้ได้เลี้ยงขอบคุณทางลูกค้าทุกๆท่าน ผู้มีอุปการคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ แน่นอนครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับมาจากทางทีมผู้บริหารนะครับของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณสุภฤกษ์โกมลตรีนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ISUZU HATYAI นะครับ คุณจินตนาโกมลตรีนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ISUZU HATYAI นะครับ คุณชวินจิตพิพัฒน์พงศ์นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท ISUZU HATYAI นะครับ คุณสุนันท์สวภาพผู้จัดการทั่วไปบริษัท ISUZU HATYAI จำกัดนะครับ คุณสามารถพารรัตน์ผู้จัดการฝ่ายขายรถบรรทุกของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารทุกท่านได้มาต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยตัวท่านเองครับ รวมไปถึงนะครับ ตอนนี้นะครับทางหน้า backdrop ของเราก็ยังมีถึงทางผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท ISUZU นครมอเตอร์เซลหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดของเรานะครับพี่วิทย์อัครเดชดิษฐมุนีนะครับ ก็คอยต้อนรับลูกค้าที่น่ารักของเราอยู่ทางบริเวณ backdrop ครับ ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับ มากกว่าเรื่องของการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์แล้วนะครับ เรายังมีจุด photo booth ที่ให้บริการกันอยู่ข้างใน หลังจากที่ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านจะได้รับป้ายชื่อนะครับ เราจะมีคูปองถ่ายภาพ แล้วก็คูปองนวดคอบ่าไหล่อยู่บริเวณด้านหลังของอาคารนะครับ ถ้าสมมุติระหว่างตรงนี้รับประทานอาหารว่างอยู่ มีเวลานะครับ แวะเวียนเข้าไปถ่ายภาพ เก็บภาพบันทึกความประทับใจได้นะครับ
น้องต้องใจมา น้องต้องใจมา รอให้กลับมาห้อง
กล่าวสวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ คุณลูกค้ารถใหญ่รถกลางนะครับ และก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ วันนี้ที่อดกล่าวไม่ได้นะครับ ก็ท่านรองกรรมการผู้จัดการเรานะครับ ก็ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ คุณคุณจินตนาโกมลตรีนะครับที่อยู่ทางขวามือนะครับทานข้าวอยู่นะครับ แล้วก็พี่ชายสุภฤกษ์นะครับโกมลตรีนะครับ แล้วก็พี่ชวินนะครับจิตจิตพิพัฒน์พงศ์นะครับ ก็ได้มาร่วมให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็เราไม่ได้จัดกิจกรรม Truck Party มา สาม ปีแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงติดโควิดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้มาจัดมาในวันที่ สิบหก นะครับธันวานะครับ ก็ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ตัวกับผมเองก็ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งก็ชื่อมนูนะครับชาวนิรัติใสนะครับก็เป็นผู้จัดการประจำอยู่ที่สาขาสีชลนะฮะ สาขาสีชลถ้านึกถึงอำเภอสีชลไม่ทราบว่าลูกค้านึกถึงอะไรกันนะครับผม ก็น่าจะเป็นวัดเจดีย์ใช่ไหมครับในข่ายวัดเจดีย์นะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสิริชัยนะครับขาวหนูนานะครับ เป็นผู้จัดการสาขาที่ อยู่ตลาดหัวอิฐนะครับ ก็ สาขาหัวอิฐเราเป็นสาขาที่แห่งแรกของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อาจจะขายรถเล็กอย่างเดียว แต่ว่ารถใหญ่ก็ขายได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนำโชคนางนวลนะครับ อยู่สาขาศาสนานะครับ ใครผ่านไปผ่านมาทางนู้นยินดีเลยนะครับแวะทานกาแฟ ไปเช็ครถได้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมธีรเดชสังแก้วนะครับ ก็ผมอยู่สาขาจันดีนะครับ ก็ทำพนาราพี่ปูนช้างหวังจากกลางนาบอนนะครับ ก็ขอเชิญลูกค้าโซนนั้นนะครับอ่าแวะทานกาแฟแวะเข้าห้องน้ำหรือว่าเยี่ยมเยียนที่สาขาได้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจุฬาลักษณ์โกนิกะค่ะ อีซูนครมอเตอร์เซลสาขาชะอวดนะคะ สาขาชะอวดนี้อยู่ติดกับ ชายแดนของพัทลุงอะค่ะ ถ้าเกิดว่า ลูกค้าท่านใดนะคะ ผ่านไปทางนั้นก็เชิญแวะที่อีซูได้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะฝนตกแต่ว่าลูกค้ายังมาในงานกันถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็ขอบคุณเป็นเฉพาะพิเศษกับ ลูกค้านะคะ เถ้าแก่ในชะอวดที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือวันนี้นะครับ ตอนเช้านะครับ ผมว่าอากาศดีแล้วตกปึ้งลงมานะครับ พอช่วงเที่ยงก็อากาศดีมากนะครับ พอช่วงเย็นก็โปรยปลายมานิดหน่อย ก็ถือว่า ให้เกียรติให้พรรับฝนโปรยปลายมานะครับ เป็นน้ำมนต์นะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับ ส่งท้ายปีเก่าไปด้วยวันนี้นะครับ ถือว่าขอบคุณ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ รถใหญ่รถกลางเราที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ หากท่านเดินทางไปไหนแวะไปรถมีปัญหาอะไรนะครับ ให้ไปใช้บริการด้านในกลุ่มในกลุ่มอีซูซุหาดใหญ่เรานะครับ ขอขอบพระคุณมากครับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆทั้งหกท่านอีกหนึ่งครั้งครับ ขอหนึ่งหมายเลขครับ ขอบพระคุณครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหนึ่งสองแปดครับ คุณสุกิจพัทรพรพงศ์ อยู่ไหมครับ เป็นเกียรติถ่ายภาพหนึ่งภาพนะครับ ขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณที่น่ารักทุกคนนะครับ หลังจากการที่เราไม่ได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ หวังว่าจะมีโอกาสได้ดูแลแล้วก็บริการทั้งก่อนและหลังการขายฝากกลุ่ม ISUZU HATYAI นะครับ แล้วก็วันนี้อย่างที่ทุกท่านทราบเราอยู่กันในนามบริษัท Isuzu นครมอเตอร์เซลหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด ซึ่งมีสาขาให้บริการมากถึง หก สาขาทั่วทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพนักงานแล้วก็ทีมที่ปรึกษาการขายทุกๆคน กล่าวคำขอโทษนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เดินทางปลอดภัยครับ